รุ่นไหนก็ไม่กลัวนะครับเดี๋ยวแม่งเจอหมวกผม <laughs> นะครับ ไอ้เหี้ยมาดิก็มาดิ นะครับเดี๋ยวแม่งเจอหมวกผม <laughs> ไอ้สัตว์ กูหาตั้งนานไอ้สัตว์มาเหอะระเบิดมาเหอะไอ้สัตว์กูมาแล้วมันก็เดี๋ยวรู้เลยอะนะครับ นะครับ อุปกรณ์กูพร้อมนะครับเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง นะครับยังไงก็ไม่ได้แดกหรอก นะครับ อาวุธกูพร้อม ไอ้สัตว์ก็มาดินะครับโอ้โหไม่ต้องกลัว safety น่าดูเลย ไม่ได้เราเฮียนักรบนะครับพอไปถึงปุ๊บตูมรายงานตัวเลย ฮึ ฮึ ผม พลทหารมุนีมารายงานตัวครับผม ฮึ อุ้ยพัง เหี้ยหมวกร่วงแป๊บนึง แป๊บนึงหมวกร่วง แป๊บนึง นะครับอ้าวเหี้ยใส่ผิดอีก ไม่ใช่ เรามันต้องชัดเจนโอ้โหขอบคุณเลยพอใส่หมวกปุ๊บสติกเกอร์มาเลย ไม่ต้องห่วง นะครับเราป้องกันเต็มที่ นี่ครับไม่ต้องห่วงก็โถนะครับหาซื้อก็ไม่ยากด้วย เราพร้อมลุยอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วง นะครับโอ้โหเล่นสลัดโซเชียลเลย อ่ะไอ้กี้จะไปชายแดนแล้วมันก็ต้อง safety ตัวเอง ใช่ไหมอ่ะนะครับ นะครับจะไปชายแดนมันก็ต้อง safety ตัวเอง
เอาเต้นเต้นเต้น ป๊าป๊าเห็นเชือกผ้าไหม
เราพร้อมเสมอ <laughs> มาเหอะนี่เลยเดี๋ยวไปถึงปุ๊บตูมเลยตุ๊ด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 นี่ครับเฮียหมวกก็คอยจะตกอยู่เรื่อย นี่ครับฮาทั้งทีม <laughs> นะครับโอ้โหไม่ต้องกลัวมุนีไปเนี่ยเขมรตายหมดอ่ะ นี่ครับก็ลองดูดินี่ครับ เนี่ยถ้าไปเดินอยู่นะครับหัวหน้านะครับอยู่ข้างหน้าเลยนี่ไม่ต้องถามเลยนะ ไป
ผมจะใส่เสื้อข้างใน ผมพร้อม
นะครับเห็นหน้าพี่นิจนอนยังบอกเลยนะครับเฉพาะหมวกอย่างเดียวก็5รีวิวแล้ว นะครับนี่ขอโทษนะถ้าเป็นแบบ RPG มานี่หม่งชนเลยนะอย่าทำเป็นเล่นนะไอ้สัตว์เขมรยิงมานี่ใช้หัวหม่งเอาเลยนะอย่าทำเป็นเล่น <laughs> ไอ้สัตว์จะมองแบบลูกตะกร้อเลย นี่ครับ แค่ชุดก็กินขาดแล้ว
หัวสิ อันนั้นของอันเก่าเองครับ
อ่ะจริงไหมอ่ะ <laughs> โถดูชุดก่อน
บ๊าบ้าอันนั้นของอันเก่า
เออช่างมันเถอะ นะครับอะไรนะต้องแข่ง โธ่ นะครับระดับมุนีลงนะครับพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาทั้งทีมันต้องสุดนี่เดี๋ยวไปชุดนี้เลย นะครับเอาแบบแม่ทัพภาคหนึ่งภาคสองเห็นปุ๊บตูมนี่เดินมาถึงปุ๊บตูมตะเบะเลย นี่ไง <laughs> ผม นายพันน้ำสุพรรณนี่ครับมารายงานตัวครับผม นะครับที่อยู่มาครับ อย่างโน้ นะครับพี่เขาบอกสนับสนุน RPG โห ขอเป็นหนังกระติกได้ไหม นะครับนี่ครับมันจะเอาไปยากนะครับขอเป็นหนังกระติกได้ไหมนะครับพี่ชาย <laughs> ใช่ นี่ครับโอ้โหมึงก็พากูก็ชอบฮาอีกแล้ว พอแล้วพอแล้วแหมเล่นกันเพลินเลยนะครับกูก็หนักด้วยเนี่ย